ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราคุยกันถึงเรื่องของการเตือนภัย จากภูมิอากาศที่มันผันผวนปวนแปรไปทั่วโลก แน่นอนที่สุดครับ ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ ไม่สามารถที่จะ ละเว้นจากธรรมชาติได้ พี่น้องครับ เราคุยกันเรื่องฝนตกที่นั่นฟ้าถล่มที่นี่และจะเกิดภัยพิบัติฝนแรงน้ำท่วม และที่ผมพูดว่าเวลานี้ ยู เอ็น บอกว่า จาก สภาพอากาศร้อน นะฮะโลกร้อนก็จะกลายเป็นโลกเดือด เราคงนึกภาพออกน้ำเดือดนะครับเป็นอย่างนั้น พี่น้องครับอุณหภูมิที่สูงขึ้นนั้นเขาบอกว่า อุณหภูมิเฉลี่ยของมหาสมุทร ปีนี้ทุบสถิติที่ผ่านมานะครับ ว่ากันว่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเล เพิ่มขึ้นสูงสุด เป็น ยี่สิบ จุดเก้าหก องศาเซลเซียส นี่ครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดปะการังฟอกขาว นั่นก็หมายความว่าชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ทะเลก็ได้รับผลกระทบเดือดร้อน นะครับ บนบก นะครับบนบกนั้นร้อนกว่าในทะเลอยู่แล้ว เราจะสังเกตว่า ต้นไม้หลายชนิด แต่ก่อนเราบอกว่า สามารถที่จะอยู่ปลูกกลางแดด ต้องการแดดทั้งวัน นะครับแต่เดี๋ยวนี้ กลายเป็นว่า แดดมันแรงมากแล้วมันก็เผา ใบไม้จนกระทั่งไหม้ซีดไปเลย นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้หลายคนบอกว่าปลูกอะไรก็จะต้องหาวัสดุมาพรางแสงเอาตะข่ายพรางแสงมาพรางโดยเฉพาะต้นไม้ที่ต้นเล็กๆแต่ถ้าต้นใหญ่หน่อย นะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาพอจะสู้กันไหวหรือว่าอาจจะถูกแดดเผาไปเป็นบางใบบางส่วน นะครับก็พอจะแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นการเตรียมภัย นะการเตรียมรับกับภัยพิบัติทางธรรมชาตินั้นนะ เราก็ต้องเตรียมพร้อม เอาตัวอย่าง ถ้าเราพูดถึงบอกว่า ภัยจากความแห้งแล้ง เวลานี้ เราจะทงลงทุนทำการเกษตรแบบทำมาค้าขาย เราจะมานั่งรอ ฟ้าฝนจากธรรมชาติไม่ได้ เราก็ดูซิว่าบ้านเรา มีแหล่งเก็บกักน้ำ ผิวดิน มีไหม มีไหมน้ำผิวดิน คือน้ำในบ่อน้ำในคลอง น้ำในหนองน้ำในบึง ที่อยู่ใกล้พื้นที่เพาะปลูกเรามีไหม ถ้าไม่มี หลายพื้นที่ ระดับน้ำใต้ดินสูง ขุด เอารองซีเมนต์ นะฮะใส่ลงไป ก็จะเจอน้ำใต้ดิน บางคนก็ดูดน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าน้ำผิวดินไม่มีแห้งแล้ง น้ำใต้ดินเราเตรียมไว้ไหม มีไหม ถ้าไม่มี ลึกลงไปอีก เรามีน้ำบาดาลไหม เนี่ยเราก็ยังไม่มีรัฐบาล ถ้ามีผมก็จะนำเสนอบอกว่า เวลานี้ในเขตแห้งแล้ง เราจะต้องไปสร้าง บ่อบาดาล นะฮะแต่มันไม่จำเป็นต้องไปสร้างทุกบ้าน ไม่ต้องไปขุดทุกบ้าน ในหนึ่งกลุ่มหมู่บ้านเนี่ย นะครับถ้าเราไปเจาะบ่อบาดาลสักบ่อหนึ่ง แล้วก็ใช้ร่วมกันเหมือนอย่างกับน้ำประปาแต่อันนี้แทนที่จะใช้ในบ้าน เราใช้ทั้งในสวนในไร่นาได้ด้วย นี่อย่างนี้ก็คือการเตรียมรับกับสถานการณ์ภัยแล้ง อ่ะแล้วทีนี้บอกน้ำท่วมล่ะ น้ำท่วม เราก็ต้องเตรียมรับกับสถานการณ์นั้นได้ ปัจจุบันท่านมีสวนผลไม้ หรือท่านทำการเกษตรอะไรก็แล้วแต่ ท่านต้องยอมแบ่งที่นะครับ แบ่งที่ทำอะไร แบ่งที่มารองรับ น้ำขังชั่วคราว หรือจะเรียกว่ารองรับ น้ำขังรอการระบาย ถ้าเราไม่ไปขุด เป็นแอ่งเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็ น้ำเนี่ยมันก็จะไปขัง อยู่ในพื้นดินอยู่ตามโคนต้นไม้อยู่ตามที่เพาะปลูกของเรา ทั่วหมดเจิงทั้งพื้นที่ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้พอฝนลงมันตกลงมาหนักๆหนักๆเนี่ย เราก็ระบายน้ำมา แล้วก็ให้มารวมกันอยู่ณจุดต่ำสุดของพื้นที่ นะครับผมเรียกว่า แอ่งน้ำ รองรับ น้ำขังชั่วคราว หรือแอ่งน้ำ รองรับน้ำขังรอการระบาย แล้วก็ค่อยๆระบายออกไป แต่ถ้าเผื่อว่า ไอ้พื้นที่ที่เราระบายน้ำออกไปมัน เต็มไปหมด ไอ้อย่างนั้นก็จบ นะฮะเพราะฉะนั้นในระดับหมู่บ้านชุมชน เวลานี้ก็ควรจะทำการ ขุดลอก นะครับทางระบายน้ำ คูคลอง แม้กระทั่งที่ลุ่มที่ดอน ต้องทำพร้อมกันไปหมด นะครับบางเมืองเห็นบอกโอ้โห ผักตบชวาแน่นแหล่งน้ำไปหมดไอ้อย่างนี้การระบายน้ำก็ทำได้ช้า แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ลุ่มหรือที่ดอน อย่างบ้านผมนี่อยู่กำแพงแสนที่ดอน ก็ต้องมีร่องระบายน้ำที่ระบายน้ำให้ดีถ้าไม่มีการระบายน้ำที่ดีเนี่ยนะครับ มันก็จะ มีปัญหา นะครับมีปัญหา เพราะฉะนั้นพี่น้อง ที่อยู่ที่ไหนท่านลองไปสำรวจตรวจสอบดูเราทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ทีนี้ต่อจากนั้น เราจะรับกับสถานการณ์ภัยแล้ง เรารู้ว่าที่บ้านเราเนี่ยน้ำมันน้อย เราก็อย่าไปฝืนปลูกพืชใช้น้ำเยอะที่ เราก็ปลูกมะขามเราก็ปลูกน้อยนาเราก็ปลูกมะม่วงหิมพานต์ นี่ เราก็ปลูกพืชแบบนี้ แต่ถ้าเผื่อว่าท่านจะปลูกไม้ผล แล้วเราอยู่ในที่ลุ่ม เราก็อย่าไปฝืนธรรมชาติ เราก็ปลูกมะกอกน้ำน้ำท่วมก็ไม่ตาย บางคนปลูกสโหนขายดอกสโหน นะครับเออหรือว่าบางคนก็อาจจะทำเป็นสวนยกล่อง นะฮะแล้วก็มีขอบคันสวนที่สูงกว่าระดับน้ำที่จะมาอันนี้คือการเตรียมการ นะครับที่จะรับกับภัยพิบัติ โดยเฉพาะฝนแล้งน้ำท่วม เดี๋ยวนี้นะครับถ้าใครสังเกตดู บ้านเนี่ย ท่านจะเห็นว่าบ้านที่เขาปลูกใหม่ๆยุคหลังๆเนี่ย เขาจะทำเป็นทรง ที่มุมของหลังคาบ้านเนี่ยจะแหลมเปี้ยวเลย นะมีคนถามว่าทำไม บอกเออสร้างแล้วดูเหมือนบ้านฝรั่ง ใช่ครับ บ้านฝรั่งที่เขาต้องสร้างแบบนั้นหรือเหมือนอย่างกับโบสถ์คริสต์เนี่ย เพราะอะไรครับเพราะว่าฝรั่งเขาหิมะตก เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปสร้างหลังคาแบนๆแบบบ้านเราเนี่ยหิมะก็จะไปสะสม แล้วก็หลังคาก็จะพังเอา นะ แต่อย่างบ้านเราเนี่ย จากหลังคาจั่ว เราก็ ประหยัดรายจ่าย เราก็ทำหลังคา <coughs> แบบที่ ลาดลาดเอียงเอียงธรรมดาที่เราเรียกว่าเพิงหมาแหงน ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแหงนแค่นั้นไม่พอแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องแหงนให้องศา เอียงเอียงหน่อย เพราะอะไรครับ เพราะว่า พฤติกรรมของฝนมันเปลี่ยนไป แต่ก่อนฝนตกเนี่ย มันตกไม่หนักมากแล้วมันตกกระจาย หลายพื้นที่ แต่เดี๋ยวนี้ฝนมันตก มันตกแบบซ้ำที่เดิม ตกหนักตกนานซ้ำที่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำ หลังคา ให้มันทรงแหลมกว่าจั่วบ้านไทยธรรมดา นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นหลังคา หมาแหงน ก็ต้องแหงนให้เอียงองศา เยอะๆหน่อย ยิ่งปัจจุบัน ช่าง <laughs> เรียกว่าช่างไม่ไหว เจาะรูกระบ้งกระเบื้องเจ๊งหมด รั่วเละละเลี่ยราดเลย นะครับหลายคนเลยบอกเปลี่ยนไปใช้เมทัลชีต ยอมฟังเสียงฝนหนักๆนะครับอ้าวเพราะฉะนั้นพี่น้องครับท่านอยู่เขตไหนเป็นอย่างไร ก็ขอให้แก้ปัญหาภัยพิบัติ นะที่บวชหวังมาขอให้กำลังใจทุกคนอย่าท้อแท้เราต้องสู้ไม่อย่างนั้นเราจะพบความพ่ายแพ้นะครับก็ขอให้ทุกคนสู้ด้วยจิตสงบนะฮะมีสติในการที่จะต่อสู้กับภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง เพราะ เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้หมด ถ้าทุกคน ไม่ตัดไม้ทำลายป่าและช่วยกันปลูกต้นไม้มากๆนะฮะปัญหาโลกร้อนก็จะลดทุเลาเบาบางลงนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร